ผมไม่ใช่ดูดยาว่าบ้าให้เห็น แต่ที่ขับรถเร็วเพราะอีกหน่อยได้เข็นขอร้องนะครับจ่าเพราะมันน่าไม่เห็น
จากครับผมเทดีผมไม่ได้ดูดยาแถวนี้ทุกแวนเยอะทรงเอดูดมาพักผ่อนไหมครับจ่าช่วงนี้มันดูร้ายอย่าเพิ่งจัดคอหาผมไม่ใช่คนค้าอยู่บ้านจะตรวจแชทจะจ่าจะตรวจเยี่ยว อย่าทำให้เปิดหมดเกี่ยวสาว
สวัสดีครับ
เอาไม่ติดอย่างนั้น
<laughs> ไม่ได้เอาตัวจับกล้องมา ลืมไว้อยู่หอ
จะหลุดไหมนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชื่อใจในเทปนิโต้
ได้อยู่มั้ง กล้องหลุดปีกูหายนี่ไม่เอานะ
<laughs> ไม่เป็นไร แน่นอยู่
ก็โอเคครับคนดู น้องแบงค์เราก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาวิ่งกับ R15 กับน้องแบงค์กันนะผม
นี่ พี่ โอ้โห อยากลั่น
นี่จะกลับไปอยู่ไหมหรือเลยไปนู่นเลย
จะเลยไปนู่นเลยพี่
โอ้
ไปแวะอยู่ปั๊มน้ำมันนี่ก่อนก็ได้
โอเค
แวะปั๊มตรงนู้นนะปตท.
แป๊บเดียวเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BKA Rider TH นะฮะ วันนี้ก็ เฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้ย ให้ผมเปิดคลิปก่อน ก็มาเจอกับช่องป่าแจ็คนะครับนี่เขาชวนออกมาขับเล่นนะ ก็สักหน่อยครับ โอ้ สวัสดีพี่แกอยากเอาอะ รถผมไม่อยากอื่นเลย โอ้ยรอด้วยพี่ โคตรแรง ไม่ทัน ตามไม่ทันเลย แรงจัด โอ้ตามไม่ทัน รถพี่แกแรงเกินฮะ เฮ้ยยกขึ้นครั้งแรกโอ้โห เสียวเลย ปวดคอ หมอบจนปวดคอ ตามพี่แจ็คไม่ทันแรงเกิน เดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ
เขาเรียก
โอ้ไม่ทันเลยแรงจัด
ไอ้เหลียงเขาไปไอ้ตัว
เย็ดเคเห็นแต่ตูด หัวส้มโคตรแรง
น้ำมันจะหมดเลย เติมมาก่อน
แล้วพี่ไปไหนต่อเนี่ย
ฮะ
พี่ไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะขับไปเล่นด้วยสักหน่อยนึงแหละ
อ๋อ
แล้วก็ไปกลับ
พี่มานานยัง
เพิ่งมาถึงก็มีเด็กน้อยนะมาทักอีก แบบ นึกว่าพี่เป็นเขตนะ
อ๋อ
เออ
รถอย่างเงาเลย เฮ้ยรอด้วย ช่วงนี้รถเป็นอื่นๆนะตามไม่ทันเลย เดี๋ยวต้องเช็คกองแล้วก็เปลี่ยนสเตอร์หน้าด้วยนะ รถเราเป็นอืดๆเกินนะ ก็ <laughs> เอาแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ รถพี่แกสวยจริง สะอาดด้วย